ครับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเผย ความจริงเกี่ยวกับการปลดอาวุธหรือว่า Disarm นะครับที่แพร่กระจายอยู่ในสื่อโซเชียลนะครับโดยแบ่งเป็นวิธีของอาวุธนะครับการปลดอาวุธและสิ่งที่เราจะเติมเต็มนั้นเข้าไปได้นะครับเจอกันครับ อาวุธโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นของมีคมและของไม่มีคม นะครับของมีคมก็อย่างเช่นมีดนะครับไม่ว่าจะสั้นหรือยาวก็ได้ทั้งนั้นนะครับรวมถึงของไม่มีคมของไม่มีคมนะครับโดยทั่วไปอาจจะเป็นไม้นะครับเป็นปืนที่เรา ใช้ยิงไม่ได้แล้วก็เอามาทุบมาตีกันได้หรือเป็นขวดนะครับของมีคมนะครับ ก็เป็นขวดเนี่ยที่มันแตกนะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าหากว่ามันยังไม่แตกเช่นขวดพลาสติกหรืออะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นชนิดของที่ยังไม่มีคมนะครับเพราะฉะนั้นการใช้การตีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไปจนถึง อาวุธที่เขาเอามาใช้เนี่ยก็จะต้องคำนึงอีกว่า สิ่งที่เขาเอามาใช้เนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมแต่คำนึงตอนไหน คำนึงนะครับหลังจากที่เราทำการปลดไปแล้วไม่ใช่ว่ามาคำนึงตอนเริ่มต้นในตอนเริ่มต้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของที่มีความเสี่ยงมีอันตรายนะครับไม่ต้องไปสนใจว่ามีด ขออภัยไม่ต้องมาสนใจว่าปืนเนี่ยจะเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมต้องคิดว่าเป็นปืนจริงและอันตรายเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นปืนปลอมเมื่อเราปลดอาวุธไปแล้วนะครับหรือปืนไม่มีลูกเมื่อเราปลดอาวุธไปแล้วนะครับ ปัญหามันก็ยังไม่จบเพราะเจ้าของอาวุธเนี่ยเขารู้ว่าปืนเขาเนี่ยมีลูกไม่มีลูกหรือว่าปืนจริงปืนปลอม ถ้าเป็นปืนปลอมหรือปืนที่ไม่มีอาวุธเนี่ยไม่มีลูกเนี่ย เขารู้ถ้าหากว่าเขายังโกรธแค้นนะครับเขาก็ยังคงทำร้ายเราอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าเขา เพียงแค่ต้องการข่มขู่เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจเพราะเขาเห็นการปลดอาวุธของเราแล้วเขาคงรู้ว่านั่นคือ สิ่งที่เขาไม่ควรจะเขาเรียกว่าคุกคามต่อเพราะเขาอาจจะเจอกับคนที่มีทักษะ นะครับแต่ถ้าหากว่า เป็นของจริงนะครับเราก็สามารถใช้ ปืนนะครับมาใช้ควบคุมสถานการณ์หรือใช้ในการป้องกันตัวได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ และในเรื่องของการปลดอาวุธเนี่ยเราจะคำนึงเพียงแค่ตัวต่อตัวหรือคำนึงเพียงแค่ว่าเขาเอาอาวุธมาเล่นงานมาใช้เราแล้วเราต้องการปลดอาวุธหรือปัดป้องอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราควรจะแยกนะครับให้เห็นให้ชัดเจนว่าสถานการณ์ตรงส่วนนั้นเนี่ยนะครับสถานการณ์ตรงส่วนนั้น เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับคนที่มี ตัวต่อตัว นะกับอีกฝ่ายที่มีตัวตัวกับเรานะครับซึ่งเขาอาจจะเอาอาวุธมาใช้ หรืออีกฝ่ายหนึ่งมีมากกว่าหนึ่งนะครับมีมากกว่าหนึ่งนะมีมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า มีมากกว่าหนึ่ง นะครับ การหลังจากที่เราปลดอาวุธไปแล้วนะครับการปลดอาวุธเนี่ยอาจจะทำเพียงแค่บางส่วนนะครับเพื่อให้เราไม่โดนยิงไม่โดนเล่นงานนะครับไม่โดนแทงไม่โดนฟันนะครับหรือไม่โดนตีนะครับ และการปลดอาวุธเนี่ยก็จะทำเพียงแค่ในส่วนของการปลดอาวุธเรียกว่าทำครึ่งทางแต่ถ้าหากว่า นะครับ เขามีเพียงแค่คนเดียวหรือว่าตัวต่อตัวกับเราเนี่ยโอเคการปลดอาวุธเนี่ยควรจะทำนะครับ มากขึ้นก็คือเมื่อเราปลดอาวุธเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราควรจะเล่นงานนะครับคนที่เอาอาวุธมาใช้นะครับ ในการตอบเขาเรียกว่าเป็นการเติมเต็มในลักษณะของการพาลงสู่พื้นเพื่อตรวจค้นเพื่อจับกุมเพราะอะไรนะครับในการต่อสู้จริงๆเนี่ยโอเคแหละ ถ้าหากว่าเราคำนึงถึงเพียงแค่เรื่องของการปกป้องตัวเองความปลอดภัยของตัวเองนะครับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะตรวจค้นจับกุมเขาได้หลังจากที่เราปลดอาวุธเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มา ตรวจสอบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากละ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำการนะครับตรวจค้นจับกุมหลังจากที่มีการปลดอาวุธหรือมีการต่อสู้กันแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับคนก่อเหตุเนี่ยก็อาจจะหนีไปหรืออาจจะลุกขึ้นมาทำร้ายเราได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการปลดอาวุธนะครับ เราจะคำนึงเพียงแค่นะการปัดให้พ้นวิถีของอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นปืนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้หรือแค่ปลด อาวุธไปแล้วเนี่ยนะครับเตรียมอาวุธมาใช้เนี่ยก็ไม่ได้เพราะอาจจะมีในส่วนของอาวุธที่มันไม่อยู่ในสภาพที่เป็นอาวุธอย่างเช่นปืนเนี่ยอาจจะไม่มีลูกหรืออาจจะเป็นปืนปลอมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เอามาใช้ประโยชน์อะไรต่างๆไม่ได้ต้องดวลกันอีกถ้าหากว่าอีกฝ่ายยังคงคุกคามอยู่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การปลดอาวุธนะครับมันมีรายละเอียดและ ในสื่อโซเชียลนะครับที่มีการ สาธิตเกี่ยวกับเรื่องของการปลดอาวุธเนี่ย ยังคงมีข้อบกพร่องต่างๆมากมายแม้กระทั่งตัวกับผมเองนะครับบางครั้งเนี่ยในการปลดอาวุธของผมเองเนี่ยบางทีนะครับทั้งๆที่เรารู้แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องนะครับในข้อบกพร่องบางอย่างเช่นเราอาจจะยืนห่างจาก เป้าหมายที่เราจะปลดอาวุธก็จะมีความเสี่ยงอยู่บ้างเมื่อเราทำการปัดป้องนะครับแต่ถ้าเราไม่ปัดป้องเลยนะครับความเสี่ยงตรงนั้นจะ 100% แต่ถ้าหากว่าเราทำการปัดป้องเนี่ยอาจจะไม่ 100% นะครับจาก 80% ที่อาจจะเสียชีวิตนะครับก็อาจจะเป็นเพียงแค่บาดเจ็บนะครับเล็กน้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ ถ้าหากว่าเรามีการเรียนรู้อย่างเป็นระบบเราก็ควรจะรู้ระยะนะครับเขาเรียกว่าระยะอาวุธระยะปลอดภัยก่อนที่จะทำการปลดอาวุธเสมอนะครับต้องมีการประเมินสถานการณ์ในหัวข้อต่างๆที่ผมพูดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของวันนี้เองนะครับในส่วนของช่อง NAKZOOH ที่ผมเปิดไว้บน YouTube นะครับผมก็จะมานะครับเปิดเผยความจริงนะครับที่เกี่ยวกับวิถีของอาวุธ วิธีปลดอาวุธทั้งในสไตล์ของผมและในสไตล์ของทั่วๆไปที่เราเห็นในสื่อโซเชียลนะครับ รวมถึงการเติมเต็มนะครับ การเติมเต็มว่าแบบใดเหมาะไม่เหมาะนะครับ หรือว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เจอกันในช่อง NAKZOOH นะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับ เย็นนี้ก็มาเจอกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ